ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຕຽມກັນຊື້ຂອງເນາະ ເພື່ອໄປເຮັດບຸນຫໍ່ເຂົ້າປະດັບດິນ ຊື້ຂອງເຍອະແຍະມາກມາຍເນາະທຸກຄົນ ແບບເບື້ອງຫຼັງນີ້ໂຄດແບບວຸ່ນວາຍເລີຍ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ແລ້ວກໍຊື້ຖົ່ວເຫຼືອງ ມີຖົ່ວເຫຼືອງ ຖົ່ວດຳ ຊື້ຫົວກະທຽມນີ້ຊື້ມາເຜື່ອໄວ້ คนย่างตลาดนี่ป๊าดโถ จนสิตำกันพู้นแหละ หม้องซื้ออยู่ซื้อกิน โพดโพว่าคนคัก ขนาดว่าสถานการณ์จั่งซี้เนาะ
เลี้ยงมาสิเดี๋ยวเอามันไม่คืนมาเนี่ยถามมาดูอีกก็ได้ ว่าพวกยังเอาไปไหน แม่เพิ่นนี่ เอาอย่างเนาะ สิบแปดโล พี่น้องบ้านบ้านนาดง นี่มันมันแบบมีสิบแปดโลทั้งแก๊ส เก้าสามบุทอดมาหอด มายังมาเอาเงินน้อยเอามาหาเตะ บ่ไปให้แม่โยดอยู่หน้าตลาด
หน้าบางนี้
เออไปคือเจ้าอยู่ห้างห้างน้องอยู่เทิงเด้อไอ้ลงไปเพิ่นอยู่นี่ แต่ก็มากล้วยแน่บ่ว่าน้ำจ้า โอ้ยละเมื่อยลูกค้าก็บ่ว่าน้ำดิ มักไม้รวมปีนี้ผู้ชื่อบ่มีมัก บอกไปเพิ่นนี่ ไม่แล้วมักไม้นะ มามามักไม้รวมรวมสิบเอ็ด
โอเคค่ะ
รวมเลยบ่ เอายังเอา
แวะมาซื้อหมากกระบกถาดละซาวบาท โคตรถูกเลย ออกจากตลาดปากช่อง กำลังสิไปตลาดดงแล้วก็ตลาดปลาไหลเนาะทุกคน แต่ว่าอยู่ในหนทางฝนกำลังตกเนาะก็เลยพักซะก่อน อันนี้ก็คือเป็นบ้านนาคำนน เบิ่งสภาพเจ้าของ หลังจากที่เราไปตลาดมาแล้วเนาะ เราก็จะมาเกาะใบตองกล้วย เพื่อไปห่อเป็นข้าวต้ม แล้วก็ห่อข้าวประดับดินเองเนาะทุกคน เบิ่งบรรยากาศใบตองกล้วยก็งามงาม มาฝนตกขี้ดินนั่น โอ้ย เปื้อนขี้ดินก็ได้ หนทางน่ะป๊าดทุกคนอยากให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะตอนนั้นเนาะ เพราะว่าหนทางมันยากแรงอีหลี กองใบตองกล้วยบ่ทันแล้วทุกคน เหมียวก็จะมาขอลำอ้อยจากน้าสาวเพิ่นก่อน มาขอลำอ้อยฟรี
เออทางนี้
เพิ่นก็ใจดีเนาะ เพิ่นก็แจกจ่ายให้เบิดซุผู้ซุคนเนาะ อยู่บ้านนอกเราเพิ่นบ่ขี้ถี่กัน
หืมใครอีบูมบ่อีบูบ่อืมอ่ะแมวเอาอ้อยให้เมื่อใส่ห่อเขาถึงทำท่านเด้องางเลย
ขอบคุณค่ะขอบใจ
อืม
ได้บุญได้กุศลนำกัน
อืมสาธุขอบคุณผู้มันเพ่งถึงไหนบุญน่ะ
สาธุ แล้วเราก็มาแช่ถั่วดำกับถั่วเหลืองเนาะทุกคน เพื่อจะมาใส่ห่อข้าวต้มมื้ออื่น แต่ก็ต้องล้างน้ำหลายเทื่อก่อนเด้อทุกคน แต่นี่ให้เห็นแค่แบบว่าตอนล้างธรรมดาซื่อๆเนาะ ที่จริงเหมียวล้างหลายน้ำแล้ว หลังจากนั้นเราก็มาเซ็ตใบตอง กะเตรียมใบตองไว้ก่อนเนาะทุกคน จั่งบ่ยากเนาะ เวลาเราสิเฮ็ดสิห่อหยังก็เนาะ มันจะง่าย แล้วก็มาห่อข้าวต้มกันต่อเนาะทุกคน อันนี้ก็คือห่อข้าวต้มก็ห่อคนเดียวเนาะ หญิงแม่อยู่ข้างนอกก็แม่ก็เพิ่นก็ห่อข้าวอันนั้นเพิ่นเนาะ เพิ่นห่อเมี่ยงห่อหมากเพิ่นอยู่ข้างนอกเนาะ อีแม่ เหมียวก็อยู่กับแมว <laughs> เฮ็ดห่อข้าวต้มจั่งซี้บ่ต้องเอางามก็ได้เด้อทุกคน เพราะว่าเราแนวใดเราก็ต้องห่อแกะเปลือกมันออกมาแล้วก็มาเฮ็ดข้าวต้มตัดอยู่ดีเนาะ บ่ต้องงามปานใดก็ได้ <laughs> บางคนเฮ็ดงามก็งามไปเนาะ แต่เหมียวเฮ็ดธรรมดาแบบมันจั่งรวดเร็วเนาะ จั่งบ่ซักซ้าเสียเวลา ข้าวต้มที่บ่มีคู่นี่ก็คือเป็นข้าวต้มที่แบบว่าไว้เทสเนาะทุกคนว่ามันสุกหรือบ่สุกเนาะ เราสิได้เอาออกมาเบิ่งก่อน ถ้ามันบ่สุกเราก็สิต้มต่อเนาะ ถ้าถ้าสุกเราก็จะเอาออกมา
เออเข้าใจ
แล้วก็เรียบร้อยเนาะรอท่าให้สุกอย่างเดียวก็พอ
ชายเฮาก็ดีเนาะลงมา เออที่ขันเป็นเนาะเพื่อให้ยอดในสลาทำเฮานี่แหละเนาะเออถือว่าปัจจุบันนี้ทาง เออ
เวลาต่อมาเราก็จะมาแบ่งผลหมากรากไม้ ขนมนมเนย เพื่อมาแบ่งอย่างละเก้าอย่างเนาะ แนวละเก้าอย่างเก้าอย่าง เตรียมใส่ถุงยางไว้ พอเวลาเอามาย้ายใส่ใบตองเราจั่งบ่ยากเนาะ หยิบใส่หยิบใส่จั่งซี้นะทุกคน แต่ถ้าเป็นคนหลายก็บ่ต้องเตรียมหยังมากมายเนาะ ช่วยช่วยกันเฮ็ดก็ได้ แต่ถ้าคนน้อยนะต้องเตรียมของไว้ก่อนเนาะ มันจั่งจะบ่ยาก ดอกไม้งามบ่ทุกคน เฮ็ดแล้วทุกอย่างแล้วก็มาเฮ็ดดอกไม้งามงาม คนคนอยู่ในหม้อจั่งซี้ก็คือแกงปลาข่อเนาะทุกคน แกงปลาข่อใส่มะขามแล้วก็หมากบวบแล้วก็ใส่ผักเนาะ เอาไว้ใส่พาข้าวลงวัด เตรียมของไว้คือเก่า
จะเอาไปหาซื้อจะเอาไปยาก
เจ้าแนวขูดๆเอาเอาบ่เอาบ่นั่น ที่จริงก็มีกระต่ายขูดมะพร้าวเด้แต่ว่าบ่เอามาขูด ขูดแบบมือน่ะมันง่ายกว่าแล้วมันเป็นเส้นๆหั้นนะมักแบบเส้นๆบ่มักแบบมันมุ่นๆ
มา มาขอลูก
เวลานี้ก็เวลาสิบสองโมงกลางคืนเนาะ
น้องคือแบบนี้
ถ้าเป็นเวลาไทยก็ประมาณสี่ทุ่ม ก็มาเตรียมใบตองไว้ใส่ผลหมากรากไม้ที่เราเตรียมของไว้เนาะ แล้วสิมาห่อไว้ เป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดเป็นกระทงเนาะทุกคน อีพ่ออีแม่เราเชื่อว่าถ้าเฮ็ดเป็นกระทงน่ะเพิ่นมาหิ้วเอาไปบ่ไหวเนาะ บางคนเอากระต่ามาหิ้วเอาแล้วใส่นะฮุบไปเลยจั่งซี้นะง่ายกว่า เราก็บ่รู้เนาะเป็นความเชื่อของผู้เฒ่า
นี่เอ้ยนี่เอ้ย ถั่วและอืม
ยังจะปีใส่แบบมันจะไปใส่ที่หลัง
พวกกูพ่อพ่อให้ดี มือโอ้ย อืม ท้องหักท้องลาย
คนรวย เพิ่นว่าเวลาเย็บใบตองน่ะบ่ให้เย็บลายขวางเนาะ เพิ่นถอดกินบ่ได้ ให้เย็บลายยาวไปเลย บ่ให้เย็บปิดหัวเนาะ ให้เย็บแต่ทางท้ายมัน ให้เย็บแบบว่าทางยาว
นี่เลยฮะเดี๋ยวนี้เรื่อง
สิ่งที่กองอยู่ในนี้ก็ขาดแต่ข้าวต้มตัดกับข้าวเนาะทุกคน ข้าวก็ลุกนึ่งตอนตีสองเนาะ เราจั่งสิได้ใส่
มากินข้าวเหนียวมาต้องหาของเขา
ได้เวลาลงมายายห่อข้าวแล้วทุกคน ตีกลองเดึกตุ้มๆ เราก็ต้องมายายห่อข้าวเลยทันทีเนาะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าตีกลองแล้วก็ตีฆ้องร้องกล่าวบอกกล่าวผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้มารับจับเอาเนาะฝากเจ้าแม่ธรณี
ได้เวลาห่อข้าวแล้วทุกคน
ฝากเจ้าท้าวพงสาลีเพิ่นว่าบ่แม่นเจ้าเดะ ท้าวพงสาลี แล้วก็นางน้อยธรณีเนาะ ฝากชื่อนั้นชื่อนี้ตามที่เราเฮ็ดนั่นแหละทุกคน คล้ายๆตรุษจีนคือเก่าเนาะ แต่แบบว่าเราก็เอิ้นหาชื่อผู้นั้นผู้นี้ แต่ไต้ธูปไต้เทียนก็แล้วแต่บางคนนะ บางคนก็บ่ไต้ธูปไต้เทียนเนาะ แต่สำหรับเหมียวเหมียวจะไต้เทียน เพิ่นจะได้เห็นหุ่งมาเอา ผู้ใดสิมาญาติเฮาข้าวสากก็มาญาติเด้อทุกคน <laughs> เต็มปากพญานาคละ
ได้แค่เอาข้าวแค่เนี่ยมาคงปักยิ่งเลย ก็เชิงมืดสุนาสุตาขาวคุณชูกงสลีนางหน่อยธรณี
หลังจากที่ไปย้ายหอข้าวประดับดินแล้ว เราก็จะมาเตรียมพาข้าวพาน้ำเนาะไปลงวัด อันนี้ก็ มีหมากกล้วยหมากอ้อยเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็น <laughs> ตั๊กแตนทอด มีผัก มีข้าวต้มตัดเนาะ มีน้ำ แล้วก็มีโจมะอือ โจมะอือก็คล้ายๆของของหวานเนาะ แต่ว่ามันจะเหนียวๆหน่อย แล้วก็มีแกงปลา อันนี้ก็คือหยังเนาะทุกคนที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ อันนี้คือบั้งเนาะ บั้งใส่พาข้าว บ้างบ่แม่นบั้ง <laughs> บ้าง อยากให้อีแม่จับกล้องให้ทุกคน นี่คือแม่
เมนูประเพณีของชาวบ้านเฮานี่แหละที่พ่อของแม่เนาะแต่ ผ่านมาแต่ปู่ย่าตายายพุ่นแหละเคยเฮ็ดเคยทำมา ถ้าเฮาเฮ็ดก็บ่ได้เพราะว่าฮีตของแต่ว่าตั้ง
ใครแล้ววะ
การเพิ่นก็ห้ามอยู่แล้วแต่ว่า ตัดสินใจเนาะตัดสินใจพากันเฮ็ดให้ระวังเอาไปมัน เพราะว่าเขาเป็นมา
หลังจากนั้นเหมียวก็จะได้ลงไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันเด้อทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆทางเฮาตลอดเวลาเนาะขอขอบใจ